ท่านเชื่อหรือไม่ครับว่า แม้แต่สัตว์ เดรัจฉาน ก็ยังรู้จักสำนึกผิดเป็นนะครับเรื่องราวนี้เกิดขึ้นเมื่อ หลวงปู่บุดดาถาวโรเดินธุดงค์อยู่ในป่าบริเวณเทือกเขา ภูพาน ท่านได้พบกับพระธุดงค์รูปหนึ่งที่กำลังแสวงหาความสงบวิเวก ภายในป่าเขาละนองไพรเช่นกัน พระรูปนั้นก็คือหลวงปู่สงฆ์พรหมสโร ทันทีที่เห็นหน้าหลวงปู่สงฆ์ หลวงปู่บุดดาก็ระลึกชาติได้ว่า หลวงปู่สงฆ์นั้นเคยเป็นบิดาของท่านในอดีตชาติ ท่านจึงเรียกหลวงปู่สงฆ์ว่าคุณพ่อสงฆ์ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ทั้งคู่ต้องอัจฉาศัยกันเป็นอย่างยิ่งซึ่งเป็นผลเรื่องมาจากความผูกพัน ที่มีในอดีตชาตินั่นเอง วันหนึ่งท่านทั้งสองได้ออกจาริกธุดงค์ไปยังชัยภูมิที่ชาวบ้านเรียกว่าเขาภูคาอยู่กลางดงยาง เป็นสถานที่ที่ร่มรื่น มีหนองน้ำใหญ่อยู่ในบริเวณใกล้เชิงเขา ทำให้บรรยากาศสงบร่มเย็น ใกล้กันนั้นก็เป็นถ้ำกว้าง ตรงกลางมีปล่องทะลุให้แสงแดดและก็ลมนั้นพัดผ่านได้ดี ทำให้สถานที่นี้ เหมาะแก่การวิปัสสนาเป็นอย่างยิ่ง ว่ากันว่า ถ้ำภูคานี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เพราะเคยเป็นสถานที่ที่ พระอริยสงฆ์มาบำเพ็ญบารมีจนได้บรรลุธรรมในถ้ำนี้มาก่อน หลวงปู่ทั้งสองอาศัยโพรงถ้ำเล็กๆ ที่แยกออกไปเป็น ส่วนๆเป็นที่จำวัดและพักผ่อน โดยเลือกทำเลนั่งสมาธิกันคนละฟากถ้ำ แถมมีหินก้อนใหญ่กั้น ทั้งคู่ปฏิบัติกรรมฐานกันอย่างหนัก เมื่อติดขัดอะไรก็สนทนาธรรมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน บางเวลาก็เดินจงกรมไปที่เนินราบ ตกตอนเย็นก็สนทนาธรรมกัน ภายในถ้ำที่ท่านปฏิบัติภาวนานั้นเงียบมาก จนเสียงสนทนาของหลวงปู่ทั้งสอง ดังก้องสะท้อนไกลออกไปนอกถ้ำ จนชาวบ้านในละแวกนั้นได้ยินคล้ายกับว่า มีคนจำนวนนับร้อยๆคนพูดคุยกันด้วยเสียงอันดัง ยิ่งไปกว่านั้น บางครั้งชาวบ้านก็ได้ยินเสียงพูดคุยโต้ตอบ ลอยแว่วมาแต่ไกลบางครั้งก็ได้ยินเสียงสวดมนต์ เหมือนกับมีพระสงฆ์จำนวนมากมาสวดรวมกัน และก็ได้ยินอยู่เสมอๆแทบทุกเย็น ครั้งหนึ่งในระหว่างที่หลวงปู่ทั้งสองนั่งพักผ่อนและสนทนากันอยู่คนละฟากถ้ำ จู่ๆเสียงของหลวงปู่บุตรดาก็เงียบหายไปนาน ซึ่งนานจนผิดสังเกต ถึงแม้หลวงปู่สงฆ์จะร้องเรียกชื่อท่านอยู่หลายครั้ง ก็ไม่มีคำพูดโต้ตอบกลับมา ด้วยความสงสัย หลวงปู่สงฆ์จึงเดินไปดู จึงทำให้ ทราบถึงสาเหตุที่ หลวงปู่บุตรดานิ่งเงียบไป ภาพที่หลวงปู่สงฆ์เห็นก็คือภาพของหลวงปู่บุตรดาที่กำลังนั่งหลับตาทำสมาธิ แต่กลางศีรษะของท่าน มีตะขาบตัวใหญ่ยักษ์ ขนาดกว้างประมาณ2 นิ้วเศษ เกาะอยู่บนหัวของท่าน หลวงปู่สงฆ์จึงเดินไปหยิบผ้าอาบน้ำฝนของท่านแล้วหย่อนชายผ้าลงตรงกลางศีรษะของหลวงปู่บุตรดา เพื่อให้ตะขาบนั้นไต่ชายผ้าขึ้นมา แล้วท่าน จึงค่อยนำเอาไปปล่อยนอกถ้ำ หลังจากเหตุการณ์นี้ผ่านไปหลวงปู่บุตรดาเล่าว่า ตะขาบตัวนั้นไต่เข้าไปในสบงแล้วมุดผ่านเอวของท่าน ไต่ขึ้นไปตามแผ่นหลัง ก่อนไปเกาะพักอยู่ตรงลำคอ ท่านจึงต้องกำหนดกลั้นลมหายใจเอาไว้แล้วอธิษฐานจิต ปิดหูปิดตาปิดจมูกปิดปากปิดทวารทั้งเก้าหมดสิ้น เจ้าตะขาบตัวนั้นจึงเข้าไปไม่ได้ จนกระทั่งหลวงปู่สงฆ์ได้เอาตะขาบไปปล่อยที่หน้าถ้ำ หลวงปู่บุตรดาจึงได้ปล่อยลมหายใจที่กลั้นเอาไว้ออกมา และหายใจเข้าออกได้ตามปกติดังเดิม เรื่องราวครั้งนี้อาจจะเป็นแค่เรื่องราวธรรมดาธรรมดา ถ้าไม่จบลงที่ หลังจากที่หลวงปู่บุตรดาได้ตามออกไปดูเจ้าตะขาบที่หน้าถ้ำ จึงได้พบว่า เจ้าตะขาบที่น่าสงสารได้ ทำลายตนเอง จนขาดเป็นท่อนๆซึ่งแสดงว่า มันเองนั้นได้สำนึกผิด และก็ขอตัดขาดเวรกรรมจากท่านโดยสิ้นเชิงแล้ว หลวงปู่ ได้สอน เอาไว้ว่า ทุกข์นั้นเพราะเกิดดับมันมีอยู่แล้ว เอาราคะโลภะโทสะโมหะมาเพิ่มก็ยิ่งทุกข์ขึ้นไปใหญ่ ครับนี่คือคำสอนของหลวงปู่ครับ